มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไทยบุกเสมอเกาหลีใต้ เฮลั่น ทีมชาติไทยผงาด บุกเสมอเกาหลีใต้อันดับฟุตบอลโลกเตรียมขยับ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช้างศึกชาติไทยจากการนำทีมของมาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น จะบุกไปเยือนโสมขาวทีมชาติเกาหลีใต้ที่มีฮวังซุนฮงกุนซือ กุมบังเหียนในศึกฟุตบอลโลก ในปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม ซี นัดที่ สาม ช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สำหรับโสมขาว ทีมชาติเกาหลีใต้เคยพบกับช้างศึก ฟุตบอลทีมชาติไทยมาแล้ว ยี่สิบสาม นัด โดยที่เกาหลีใต้เอาชนะไปได้ สิบสี่ นัด ยิงได้ สี่สิบสี่ ขณะที่ทีมชาติไทยชนะไปได้เพียง หก นัด ยิงได้ สิบแปด ก่อนที่จะเสมอไป สาม ครั้งด้วยกัน โดยผลการแข่งขันล่าสุด ทีมชาติไทยบุกไปเสมอเกาหลีใต้ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง โดยเป็นทางเกาหลีที่ขึ้นนำก่อนจากประตูของซนฮึงมิน ในนาทีที่ สี่สิบสอง ก่อนที่ไทยจะมาตีเสมอได้ หนึ่งต่อหนึ่ง โดยสุพนัทเหมือนตาในนาทีที่ หกสิบเอ็ด หลังจากเปลี่ยนตัวลงมาเพียงไม่กี่นาที ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ